ผู้หญิงไม่มีเสื้อผ้าใส่ฉันใด เราก็ไม่มีร่มใช้ฉันนั้น แต่ดูก่อน เราขายร่มนะ ก็ใช่ละสิ JBUYNOW ศูนย์รวมสินค้านำเข้าคุณภาพ และนี่ก็คือกองทัพร่มที่ขนกันมามากกว่า100รายการ มีให้เลือกหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ หลากหลายดีไซน์ บอกเลยว่าเลือกกันจนตาลายแน่นอน จะลายน่ารักน่ารักสำหรับเด็กๆ หรือลายเรียบหรูเป็นทางการก็มีนะ มีหลากหลายสี หลากหลายแบบ หลากหลายสไตล์ ร่มพับ3ตอน ร่มยาวก็มีนะ หากว่าใครยังกังวลว่าร่มจะแข็งแรงไหม คลิปนี้เรามาทดสอบให้ดูกันเลย ฝนจะตกฟ้าจะร้อง ลมจะแรงแค่ไหนก็เอาอยู่ ทนต่อทุกสภาพอากาศแน่นอน เราไม่ได้มีแค่ร่มกันฝนอย่างเดียวนะ ร่มกันแดดกัน UV ก็มีให้เลือกเพียบ พิเศษสำหรับพ่อค้าแม่ค้า เรามีทั้งราคาปลีก ราคาส่ง ราคาขายยกแพ็คด้วยนะ ซื้อไปใช้ก็ดี ซื้อไปขายก็เลิศ ราคาดีๆแบบนี้ รีบมาช็อปกันนะคะ